ไม่มีผ้าปูที่นอนเลย เดี๋ยวถามฝนก่อน
มันบ้านไม่มีแล้วเหรอ
หืม
บ้านไม่มีแล้ว
ไบเบิ้ล
ตรงไหนล่ะ
อร่อยไหมครับ
อาปูที่นอนอ่ะ
ไม่รู้สิ
ที่นอนเองอ่ะ
อร่อยไหมครับ
หนูไม่ได้เอามา
อร่อยไหมครับ
มันมีอยู่แล้วไง
มีที่ปู
แล้วมันเปื้อน หนูก็เอาไปซัก
อืม
กินหางนะลูก
โอ้โหมันมันจ้าจ้างมันเลยน่ะ
เป็นหางมันบาด
เอาเอาเนื้อลูกกะโอ้ก้างไม่เอาหรอกลูกก้างน่ากลัว เอาเนื้อเนื้อเนี่ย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  เนี่ย
แกะเนื้อให้ลูก
เนี่ย อ่ะ อืม แมมแมม พ่อเบิ้ลเหมาคนเดียวหมดเลยปลา เนี่ยยืนกินอยู่เนี่ย
ร้อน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  ร้อนร้อนร้อน
น่ะ
เป็นก้างติดคอแล้วน่ะมันมันกึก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 อยู่น่ะ
จ้างติดคอลูกแล้วน่ะ
ช้อนไม่ต้อง
พอแล้วลูกปลาพอแล้ว
พอ